ความเดิมตอนที่แล้วฮิบิกินำเกรดแดงที่ได้ไปให้ผู้เฒ่าโปเกมอนดู ผู้เฒ่าโปเกมอนถูกใจอย่างมาก จึงขอแลกกับ อี เอ็กซ์ พี Share ที่เขาได้มาจากศาสตราจารย์โอคิโดะ เด็กหนุ่มไปซื้อของในโคกาเนะซิตี้ และพบว่ามีแก๊งร็อกเก็ตมากขึ้นอย่างไม่ชอบมาพากล ก่อนจะกลับไปที่ร้านขายของที่ระลึกในโชจิทาวน์ ข้างในร้าน วาตารุเข้าจู่โจมคนข้างใน และพบกับบันไดลับเข้าไปสู่ฐานทัพลับของแก๊งร็อกเก็ต ทั้งสองกระจายกันสำรวจ จนพบว่าประตูห้องส่งสัญญาณวิทยุต้องใช้เสียงของรามูดะ หนึ่งในผู้บริหารของแก๊งร็อกเก็ตในการเปิด เด็กหนุ่มบุกเข้าไปถึงห้องของหัวหน้าแก๊ง และเอาชนะรามูดะมาได้ ทว่าเขากลับหนีไป โชคดีที่ยามิคาราสึในห้องสามารถเลียนแบบเสียงเขาได้ ทำให้ประตูห้องส่งสัญญาณวิทยุถูกเปิดออก อาเทนาและสมุนเข้ามาขัดขวาง แต่วาตารุก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ทั้งสองเอาชนะอีกฝ่าย และช่วยกันหยุดยั้งการส่งสัญญาณจนสำเร็จ โปเกมอนฮาร์ตโกลด์ตอนที่ ยี่สิบห้า ยานากิ อาจารย์แห่งฤดูหนาวอันโหดเหี้ยม มีของข้างบน อ้าว ผิดทาง โชจิทาวน์ ถนนหมายเลข สี่สิบสาม เส้นทางป่าไม้ที่ออกสู่ทะเลสาบ โปรดระวังประตูหิวเงิน ทะเลสาบแห่งความบ้าคลั่ง ทะเลสาบสีฟ้าใสขนาดมหึมา คิเคียวซิตี้ ถนนหมายเลขสามสิบสอง โทเกปี้กำลังวิวัฒนาการ โทเกปี้วิวัฒนาการเป็นโทเกชิก โปเกมอนของฉัน ตกมาสดๆร้อนๆเลย ดิ้นกระเดวเหรอ โปเกมอนที่จับใหม่เทียบกับตัวที่เลี้ยงมาอย่างดีไม่ติดเลย ว้าว เธอทำปลาฉันหลุด ดิ้นกระดือย สะสมอย่างใจเย็น แก่นแท้ของการตกปลาและโปเกมอนก็เหมือนกัน ถ้ำเชื่อมต่อ รู้อะไรไหม ผู้มาเยือน ว้า คึกดีนี่เรา ฉันใช้ชีวิตข้างล่างนี่ ถ้าเธอชอบก็มาเยี่ยมได้ทุกเมื่อนะ นานแล้วนะที่ไม่ได้เห็นคนอื่น อย่าอายเลย มา battle กัน เอื้อ ฉันหลงทางมานานเลย ก็ไม่ติดหรอกนะที่จะอยู่ที่นี่ แต่ฉันหิวมาก ซากปรักหักพังแห่งอัลฟ์ ซากปรักหักพังแห่งอัลฟ์ สถานที่ที่คุณจะพบกับการผจญภัยในอดีต หืม ที่นี่ประหลาดจัง ฉันชอบมาใช้ความคิดที่นี่นะ โชจิทาว โชจิทาวโปเกมอนยิม ลีดเดอร์ ยานากิ อาจารย์แห่งฤดูหนาวอันโหดเหี้ยม ยานากิซังเป็นทหารผ่านศึก ผู้ฝึกโปเกมอนมามากกว่า ห้าสิบ ปี เดี๋ยวเธอก็จะรู้เอง การจู่โจมของแกจะทำให้เธอตัวสั่นในยิมอันหนาวเหน็บนี้ พร้อมที่จะโดนแช่แข็งหรือยัง ฉันหมายถึงพยายามสู้ด้วยจิตวิญญาณอันเร่าร้อนต่อน้ำแข็งเข้าไว้นะ โชจิทาวโปเกมอนยิม
จะไปถึงยานากิซัง ยิม leader ของเรา เธอจะต้องคิดก่อนสเก็ตนะ ถ้าเรื่องสเก็ตฉันไม่แพ้เธอแน่ ถ้าเธอไม่สเก็ตด้วยความแม่นยำ เธอก็ไปไม่ได้ไกลหรอกนะ
ยิมนี่มีพื้นลื่นๆ สนุกนะว่าไหม แต่เฮ้ย เราไม่ได้มาเล่นซะหน่อย เธอเห็นไหมว่าเราจริงจังขนาดไหน ยิมนี้เยี่ยมไปเลย ฉันชอบเล่นสโนว์บอร์ดกับโปเกมอนของฉัน เฮ้ยเฮ้ยตัวสั่นเหรอ นี่กลัวที่จะสู้กับฉันหรือเปล่าเนี่ย แข็งแกร่งโคตร น่ากลัวจัง ผู้แข็งแกร่งที่สุดมักจะดูไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ ฉันว่าเธอเหมาะกับคำอธิบายนั้นดีนะ
ดูท่า Parallel Turn ของฉันสิ ไม่ นายกวดเรียบเลย ไม่น่าโม้ฝีมือตัวเองเลยอ่ะ
ฉันรู้ความลับของยานากิซัง โอเค โอเค ยอมบอกความลับของยานากิซังให้ก็ได้ เหตุผลที่ยานากิซังแข็งแกร่ง เพราะว่าแกนั่งบนก้อนน้ำแข็งเย็นเฉียบและฝึกฝนร่างกายกับจิตวิญญาณทุกวันยังไงล่ะ ผมฮิบิกิจากวาคาบะทาวมาท้าทายโชจิยิมครับ โปเกมอนมีประสบการณ์มากมายในช่วงชีวิตของมันเหมือนกับพวกเรา ฉันเองก็ได้เห็นและทุกข์ทรมานมาไม่น้อยในชีวิตของฉัน เมื่อฉันอาวุโสกว่าเธอ ฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าฉันหมายความว่ายังไง ฉันฝึกฝนโปเกมอนมาตั้งแต่ก่อนเธอจะเกิดเสียอีก ฉันไม่มีทางแพ้โดยง่าย ฉันคือยานากิ เทรนเนอร์แห่งเหมัน จะแสดงพลังของฉันให้ดู ต่อไปจะเป็นการ battle ระหว่าง gym leader ยานากิ พบกับเทรนเนอร์ฮิบิกิจากวาคาบะทาว เริ่ม battle ได้ ฮาวาวฉันเลือกเธอ ลุยกันเลย บาคูฟุน บาคูฟุน กลับมาก่อน แลนเทิร์นฉันเลือกนาย ฮาวาวใช้ท่าลูกเห็บ แลนเทิร์นใช้ท่า Spark ฮาวาวสายลมเยือกแข็ง หลบได้เก่งมากแลนเทิร์น เฮาเบาหมดสภาพการต่อสู้ กลับมาก่อนแลนเทิร์น ตานายแล้วบาคุฟูน
อิโนมูฉันเลือกนาย
บาคุฟุนใช้ท่าภูเขาไฟปะทุ อิโนมุหมดสภาพการต่อสู้ ทำได้ดีมากบาคุฟูนกลับมาก่อน ลุยเลยแลนเทิร์น
ฝากด้วยนะจูกอน อืมเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งดีนี่
แลนเทิร์นสปาร์ค
จูกอนออโรราบีม วิลโลคือชื่อกลางของฉัน ต้นวิลโลนั้นยืดหยุ่นและไม่หักโดยง่าย ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ
แลนเทิร์นใช้ท่าสปาร์ค จูกรหมดสภาพการต่อสู้ เทรนเนอร์ฮิบิกิจากวาคาบะทาวเป็นผู้ชนะ
อืม ดูเหมือนโชคของฉันจะหมดซะแล้ว ฉันประทับใจพลังของเธอมาก ด้วยความตั้งใจอันแรงกล้าของเธอ ฉันรู้ว่าเธอจะต้องเอาชนะทุกอุปสรรคของชีวิตได้แน่นอน เธอคู่ควรแล้วกับเข็มกลัดนี้
เข็มกลัดน้ำแข็งเป็นของฉันแล้ว
เข็มกลัดนี้จะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันพิเศษของโปเกมอน และยังทำให้โปเกมอนของเธอใช้ท่ากระแสน้ำวนเพื่อข้ามกระแสน้ำวนจริงๆได้ และนี่ นี่คือของขวัญจากฉัน
ขอบคุณครับ
เป็น ที เอ็ม ท่าลูกเห็บ เป็นท่าที่จะสร้างพายุลูกเห็บเป็นเวลาห้า turn พายุลูกเห็บจะสร้างความเสียหายกับโปเกมอนทุกประเภทยกเว้นน้ำแข็ง ยามน้ำแข็งและหิมะละลาย ฤดูใบไม้ผลิก็จะมาเยือน เธอและโปเกมอนของเธอจะอยู่ด้วยกันไปอีกนานหลายปี จงถนอมเวลาของเธอร่วมกันให้ดีนะ
ผมจะจำเอาไว้ให้ขึ้นใจครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โชคดีนะ
ชนะแล้วลุง
ยานากิซังเขาสุดยอด แต่เธอสุดยอดยิ่งกว่า เป็นการ battle ที่เร่าร้อน และจะเป็นที่จดจำไปอีกนานชั่วอายุคน
โชจิทาวโปเกมอนยิม leader ยานากิ เทรนเนอร์ผ่านการรับรอง ฮิบิกิ
ฮิบิกิคุง เป็นไงบ้าง
ครับ เพิ่งชนะโชจิยิมครับ
คือมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับวิทยุกระจายเสียง พวกเขาพูดถึงแก๊งร็อกเก็ต ฮิบิกิคุง รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม บางทีแก๊งร็อกเก็ตอาจจะกลับมาแล้ว ไม่ เป็นไปไม่ได้ ขอโทษที่พูดอะไรแปลกๆนะ ดูแลตัวเองด้วย
วิทยุ หรือว่าโคกาเนะซิตี้
ฮิบิกิเข้าท้าทายโชจิยิม และได้ battle กับ gym leader ยานากิ จนเอาชนะมาได้ และได้รับเข็มกลัดน้ำแข็งมาครอบครอง เมื่อออกจากยิม ศาสตราจารย์อุสกิจึงได้ติดต่อเข้ามาว่ามีเรื่องแปลกๆ เกิดขึ้นกับหอวิทยุ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ